เมื่อวานนี้นะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงประเด็นเรื่องของ PM2.5 ด้วยนะคะท่านเองก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะและที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ามีความพยายามในการจะแก้ปัญหาแล้วแต่ฝุ่นเนี่ยมาทุกปีนะคะประชาชนก็บอกว่าเอ๊ะเราจะต้องเจอแบบนี้ทุกปีหรือเปล่านะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้พูดถึงสถานการณ์ฝุ่น PM2.5 นะคะท่านก็บอกว่าได้มีการย้ำเตือนในที่ประชุมครม.ให้แต่ละกระทรวงเนี่ยไปหาวิธีการแก้ปัญหาซึ่งแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีการเตรียมแผนเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจมีมาตรการออกไปแล้วนะคะทั้งการตรวจสอบ การจับกุมงดการเผาสิ่งเหล่านี้เนี่ยได้ดำเนินการมาโดยตลอดค่ะจึงไม่มีปัญหาก่อนหน้านี้แต่ว่าบังเอิญช่วงนี้อากาศปิดนะคะคุณผู้ชมจะได้ยินคำว่าครอบฝาชีนะคะอาการมันก็คือว่าเหมือนแทนที่อากาศเนี่ยมันจะ ฝุ่นเวลามีแล้วมันจะลอยระเหยออกไปได้เนี่ยกลายเป็นว่าพออากาศมันปิดก็มันไปไหนไม่ได้ก็ถูกเหมือนครอบฝาชีเอาไว้แบบนี้นะคะซึ่งท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เหนือการควบคุมนะคะแล้วก็ย้ำว่าต้องวางแผนร่วมกันทั้งกระทรวงที่เกี่ยวข้องแล้วก็หลายภาคส่วนโดยเฉพาะการจัดการเรื่องการขนส่งคมนาคมการจราจรการเผาวัชพืชเพื่อเตรียมการเพาะปลูกในฤดูกาลต่อไปรวมไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยไม่เดือดร้อนแต่ละฝ่ายต้องไปคิดมานะคะว่าเอ๊ะจะร่วมกันแก้ปัญหาอย่างไรตอนนี้ก็ได้มีการประสานกับหน่วยงานราชการต่างๆค่ะให้ไปดูเรื่องของฝุ่นละออง การจราจรการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมการเผาในที่โล่งต้องมีการใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะคะส่วนเรื่องของการเปิดปิดโรงเรียนเนี่ยจะต้องพิจารณาเองนะคะแล้วก็ยังมีการรณรงค์ให้ใช้น้ำมันชนิด บี ยี่สิบ ด้วยนี่คือสิ่งที่รณรงค์กันมาในอดีตที่ผ่านมานะคะแล้วก็ท่านนายกบอกว่าไม่ใช่แค่ดำเนินการในประเทศอย่างเดียวนะคะต้องมีการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าอากาศของเราเนี่ยเชื่อมโยงกันต้องมีการรายงานในระดับคณะกรรมการอนุภูมิภาคเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันที่ผ่านมาท่านนายกบอกว่าพูดเรื่องนี้ทุกครั้งในการประชุมระหว่างประเทศเราต้องคิดทุกอย่างให้ให้ร้อยเรียงกันให้ได้ไม่มีสิทธิ์ไปโทษใครเพราะว่ารัฐบาลมีหน้าที่ในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ